สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะเจลก็มีของจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูค่ะ เป็น Mistine Open Up Peacock Mascara ค่ะ เป็นมาสคาร่าออกใหม่นะคะของ Mistine นะคะ เป็นรุ่นที่เขาแบบว่าบอกสรรพคุณแบบว่าคือส่วนตัวเนี่ยเจลว่าแบบเฮ้ยมันเลิศมาก มันเห็นภาพอะพอเขาบอกสรรพคุณมาเนี่ยก็เป็นรุ่นที่เขาเขียนไว้ว่าขนตาเหิน 200 องศาดุจนกยูงรำแพนด้วย Mistine Open Up Peacock Mascara มันเลิศอะแบบมันเห็นภาพเลยว่าเราจะต้องแบบเป็นราชินี เป็นคนที่รำแพนหาง เป็นนกยูง เป็นอะไรที่มันแบบมีความหรูหรารัศมันตันคือไทยแล้วมันเป็นนางพญาเขาก็เอาปูไปรยานะคะ ก็เจก็เคยแต่งหน้าแบบเป็นลุคปูไปรยาเนาะ แต่อาจจะเหมือนปูไปเลยอะไรเงี้ย ไม่ได้เหมือนปูไปรยานะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดีกว่าเนาะ อันนี้หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นกล่องแบบนี้ ราคาที่เจลซื้อมาเนี่ย 129 บาทเนาะ แล้วก็ถือว่าไม่แพงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกัน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ไม่เคยแกะเลยนะ อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง หูเฮ้ยแพ็กเกจมันดีอะ มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นแพนอะ เหมือนแพนอย่างเงี้ย เหมือนแพนนกยูงอะ มันเลิศอะ แพ็กเกจสวยอะ ชอบแพ็กเกจมากเลยอะ ดีอะ ดีดีดี เดี๋ยวเราเปิดกันดูดีกว่าเนาะ กลิ่นโอเค ไม่ได้เป็นกลิ่นสารเคมีเหม็นๆ แล้วก็หัวเขาแปลกอะ หัวเขาเป็นสวิงสวิงแบบ วนๆแบบเนี้ย เดี๋ยวให้ดูเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะน่าจะเหมือนแบบว่าวิงได้อะ มันโอเคเลยนะ แล้วก็สีที่ให้มาเป็นสีที่ดำสนิท เดี๋ยวเราลองมาปัดกับขนตานี้ดีกว่าเนาะว่ามันจะให้ลุคอย่างไรบ้างนะคะ เฮ้ย โอเคเลยอะ เฮ้ย มันเพิ่มความยาวได้ดีเลยนะ มันเพิ่มความยาวเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยให้ความหนาเท่าไหร่ แต่ว่ามันช่วยในเรื่องของความยาวนะ เจว่าเหมาะกับผู้หญิงที่ขนตาสั้นๆเนี่ย เจว่าใช้อันเนี้ยเนี่ย มันเลิศมากอะ เพราะว่าหัวมันเป็นหัววิงวิงแบบหมุนเกลียวแบบเนี้ย พอปัดไปมันก็ให้อารมณ์ที่ เฮ้ย ดูรำแพนอะ แบบอธิบายคำว่ารำแพนยังไงว่ารำแพนคือเหมือนแบบมันแผ่อะ ขนตามันแผ่เนาะ เดี๋ยวลองดูขนตาล่างบ้างดีกว่า เฮ้ย โอเคเลย โอเคเลย ดี ขนตาล่างก็ยาวขึ้นนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยจะรู้สึกว่ามันยังไม่ให้ในเรื่องของความหนาเท่าไหร่ ก็ดีอ่ะ แล้วก็ไม่เป็นก้อนนะ อันนี้ไม่เป็นก้อนเลย พอทาไปก็วิงอ่ะสะบัดวิง เฮ้ย ชอบอ่ะ อันนี้โอเคอ่ะ ราคาก็ไม่แพงมากเลย 129 บาทเองอ่ะ ดีจัง ชอบ เพราะว่าคือส่วนตัวเนี่ยเจเป็นคนที่ขนตาค่อนข้างที่จะสั้นเนาะ แล้วก็พอเราทาไปเนี่ยมันก็ทำให้ขนตาเรา ยาวมากขึ้นอ่ะ ดูเดี๋ยว เฮ้ย ชอบอ่ะ คุ้มมากเลยเนี่ย 129 บาทนี้ไม่ได้อวยแบรนด์นะ อันนี้ซื้อมาจริงๆตรง Happy Land นะ เจลซื้อจากร้านตรง Happy Land ตรงบางกะปิอะค่ะ ก็ ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มาก คือตอนแรกเนี่ยที่เห็นที่ร้านที่เขาขายอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังเลยอะไรกับของมิสทีน แต่ว่ามันเป็นสินค้ารุ่นใหม่เนาะ แล้วก็เลยแบบว่าอยากจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดู แล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่าถ้ามันใช้ดีอะเราน่าจะเอาไปใช้ในคลิปแต่งหน้าอื่นๆของเราได้เนาะ เดี๋ยว คลิปแต่งหน้าอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะลองใช้ไอตัวมาสคาร่าอันนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเฮ้ยมันเหินจริงๆอะแบบตามชื่อเขาเลย ชอบมาก คือมันสามารถเข้าซ้อนได้ถึงแบบขนตาข้างในที่มันเป็นเส้นเล็กๆอะโอเคเลยอะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากตัดสินใจซื้อมาสคาร่าอันนี้นะ แต่ข้อเสียของมันก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้หนาแบบหนาแบบหนามากๆ แต่มันจะเป็นเรื่องของความฟูอย่างเงี้ยไม่ได้ให้เรื่องของความฟู แต่ว่าช่วยในเรื่องของการต่อขนตายาว แล้วก็เหมือนแบบทำให้มันเป็นแพมากขึ้นนะอะถ้าใครชอบก็ลองหาซื้อลองใช้กันดูเนาะอะสำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊ก็ขอเป็นแบบว่าคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจลด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจลขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย